สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่คลิปรีวิวรถที่หลายคนรอคอย รถตู้สุดหรูที่ขึ้นชื่อเรื่องความกว้าง ความสบายและดีไซน์โดดเด่นอย่าง Hyundai H1 และวันนี้พิเศษยิ่งกว่าเดิมเพราะเราจะพาไปสัมผัส Hyundai H1 สีส้มโทนพรีเมียมที่สะดุดตาทุกมุมมอง สีที่สวยแบบไม่ธรรมดา และสร้างความรู้สึกแตกต่างจากรถตู้ทั่วไปอย่างเห็นได้ชัด ตั้งแต่แรกเห็น Hyundai H1 สีส้มคันนี้สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความมีเอกลักษณ์ของสีตัวถังที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมและทันสมัย สีส้มแบบเงาเพิ่มความโดดเด่นในทุกสภาพแสงและช่วยสะท้อนความเป็นสไตล์ของผู้ขับได้อย่างดีมาก ดีไซน์ภายนอกถูกออกแบบมาให้มีความแข็งแรงและโฉบเฉี่ยว ฝากระโปรงที่โค้งมนเล็กน้อยไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ให้ทัศนวิสัยที่ยอดเยี่ยมในยามค่ำคืน รวมถึงกระจังหน้าที่มีเส้นสายที่ลงตัวกับรูปทรงของตัวรถ ช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่หรูหราและภูมิฐานอย่างแท้จริง ด้านข้างของตัวรถให้ความรู้สึกสูงโปร่งและมีพื้นที่กระจกที่กว้าง ช่วยให้ภายในรถดูโล่งสบายมากขึ้น ล้ออัลลอยดีไซน์พรีเมียมเพิ่มความหรูให้กับภาพรวมแบบลงตัว ส่วนประตูสไลด์ทั้งสองด้านใช้งานง่าย เปิดปิดนุ่มนวลเหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและต่างจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นการรับส่งครอบครัวหรือใช้เพื่อการเดินทางระดับ VIP เมื่อก้าวเข้ามาภายใน Hyundai H1 สีส้มคันนี้สิ่งที่สัมผัสได้ทันทีคือความรู้สึกของความหรูหราแบบรถระดับธุรกิจ เบาะนั่งทำจากวัสดุคุณภาพสูงรองรับสรีระได้ดีและยังสามารถปรับเอนได้เพื่อความสบายสูงสุด พื้นที่นั่งทั้งแถวหน้าแถวกลางและแถวหลังถูกจัดวางอย่างชาญฉลาด รองรับผู้โดยสารได้ถึง 11 ที่นั่ง โดยยังคงความกว้างขวางไม่อึดอัดห้องโดยสารใช้โทนสีเข้มตัดกับสีส้มด้านนอกอย่างสวยงาม เพิ่มความรู้สึกมีระดับขึ้นไปอีกขั้น เทคโนโลยีภายในก็ไม่น้อยหน้าหน้าจอระบบสัมผัสที่ตอบสนองรวดเร็ว รองรับฟังก์ชันเชื่อมต่อทั้งสมาร์ทโฟน การนำทางและความบันเทิงต่างๆ ระบบเสียงภายในได้รับการอัปเกรดให้คมชัด รองรับทุกแนวเพลงไม่ว่าจะเป็นการเดินทางระยะไกลหรือขับเล่นในเมือง นอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศแยกโซน ช่วยให้ผู้โดยสารแต่ละส่วนภายในรถสามารถปรับอุณหภูมิได้ตามต้องการ ช่วยให้ทุกคนในรถรู้สึกสบายตลอดการเดินทาง ในด้านความปลอดภัย Hyundai H1 สีส้มคันนี้มาพร้อมระบบมาตรฐานที่วางใจได้ ทั้งระบบเบรก ABS ระบบควบคุมการทรงตัวและถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งทำให้มั่นใจได้ว่าไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไกลหรือสภาพถนนแบบใด ผู้ขับและผู้โดยสารจะได้รับความปลอดภัยสูงสุด ระบบเซ็นเซอร์ถอยหลังและกล้องมองหลังช่วยให้การจอดง่ายขึ้นมาก แม้ตัวรถจะมีขนาดใหญ่แต่ก็สามารถควบคุมได้อย่างมั่นใจ ในเรื่องการใช้งานจริง Hyundai H1 เป็นหนึ่งในรถที่ตอบโจทย์คนไทยมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวใหญ่หรือกลุ่มงานธุรกิจที่ต้องใช้รถรับส่งลูกค้า พื้นที่ภายในที่กว้างและปรับเปลี่ยนได้หลากหลายช่วยให้รองรับการใช้งานทุกรูปแบบ เบาะสามารถปรับหรือพับเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้ตามต้องการ เหมาะกับการเดินทางหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยว การทำงานหรือการเดินทางแบบ VIP ด้านเครื่องยนต์ Hyundai H1 สีส้มคันนี้ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบที่ให้แรงบิดดีมาก ทำให้รถแม้มีขนาดใหญ่แต่ยังคงให้การเร่งที่นุ่มนวลและต่อเนื่อง ระบบเกียร์อัตโนมัติช่วยให้การขับขี่เป็นเรื่องง่าย แม้ในสภาพการจราจรที่แน่นหนาในตัวเมือง ความรู้สึกของพวงมาลัยค่อนข้างแม่นยำ ควบคุมง่ายน้ำหนักดีไม่เบาจนเกินไป และไม่หนักจนเมื่อยมือ การเก็บเสียงทำได้ดีห้องโดยสารเงียบทำให้ผู้โดยสารสามารถพักผ่อนได้สบายตลอดการเดินทาง ในแง่ของความประหยัดน้ำมัน Hyundai H1 ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีสำหรับรถขนาดใหญ่ เครื่องยนต์ดีเซลให้แรงบิดดีและประหยัดกว่าเครื่องยนต์เบนซิน ทำให้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องใช้รถบ่อย หรือเดินทางไกลบ่อยครั้ง การดูแลรักษาก็ไม่ยุ่งยากศูนย์บริการของ Hyundai รองรับการใช้งานทั่วประเทศทำให้การบำรุงรักษาเป็นเรื่องง่ายและหมดกังวล Hyundai H1 สีส้มจึงถือเป็นตัวเลือกที่โดดเด่นมากสำหรับคนที่มองหารถตู้ระดับพรีเมียมที่มีความสวยงาม ดีไซน์หรูเทคโนโลยีครบและใช้งานได้จริงทุกสถานการณ์สีส้มทำให้รถดูมีเสน่ห์มากขึ้น และสะท้อนตัวตนของผู้ขับได้ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานเพื่อครอบครัวหรือธุรกิจ รถคันนี้สามารถตอบโจทย์ได้อย่างยอดเยี่ยมในทุกด้าน ทั้งดีไซน์ความสะดวกสบายความปลอดภัยและประสิทธิภาพในการขับขี่ และนี่คือทั้งหมดขององค์การรีวิว Hyundai H1 สีส้มคันพิเศษนี้ หากคุณเป็นคนที่กำลังมองหารถตู้ที่สวยหรู ใช้งานง่าย รองรับทั้งการเดินทางและชีวิตประจำวัน รถคันนี้คือหนึ่งในรุ่นที่คุณไม่ควรมองข้าม หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น และพบกับความลงตัวในแบบที่คุณกำลังมองหา ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันในคลิปถัดไปครับ